มาดูของแถมหลังจากที่ฝนตกนะคะเราก็จะได้เป็นรากเน่าโคนเน่าเข้าทำลายไฟท็อปโอ้โหสารพัดมากมายเลยจะมาตอนช่วงหน้าฝนนี่แหละยิ่งตกติดต่อกันมาหลายวันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงซึ่งแปลงน้องโฟเป็นอีกหนึ่งแปลงเวลาที่ฝนตกเนี่ยจะตกจนท่วมเลยนะคะแล้วก็ท่วมไม่พอเนี่ยยังขังไปอีกนะคะพอเวลาที่แล้งเนี่ยก็จะต้องซื้อน้ำรดต้นทุเรียนเลยนะคะน้ำไม่พอรดนะคะซึ่งต้นนี้เรามาดูกันนะคะเป็นอีกหนึ่งต้นที่ไม่ยอมเขียวแล้วก็มีแต่ใบเหลืองร่วงเข้าไปเรื่อยๆแล้วยอดก็แห้งนะคะต้นนี้เนี่ยเกิดจากรากมีปัญหารากเน่านะคะรากหาอาหารไม่ได้นะคะเมื่อเจอสภาพแบบนี้นะคะน้องโฟจะงดให้อาหารแล้วก็ไม่เติมสารเคมีให้เลยนะคะเราจะใช้เป็นตัวเกษตรสวยนะคะหนึ่งช้อนกินข้าวนะคะต่อน้ำสองลิตรนะคะแล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะหัวเชื้อเข้มข้นเลยนะคะจะเป็นไซโคลนพระเอกของเราเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเข้มข้นมากๆนะคะลักษณะของเขาเนี่ยจะไม่ได้เหมือนปุ๋ยน้ำทั่วๆไปนะคะตัวนี้เนี่ยของเขาจะเป็นเหมือนเนื้อครีมเลยนะคะแล้วมันเข้มข้นมากๆนะคะซึ่งไม่เหมือนตามท้องตลาดส่วนตัวใช้แล้วดีมากๆไม่มีขายนะคะไปหาซื้อเอาเองนะคะไปถามตามร้านขายยาเอาเองนะคะอันนี้เนี่ยซื้อมาใช้เหมือนกันซื้อมาใช้อีกทีหนึ่งในส่วนตัวก็คือโอเคมากคนละบริษัทคนละยี่ห้อแต่เอามาใช้ตอนที่หลังจากฝนตกสำหรับน้องโฟคือใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆนะคะเราสามารถฉีดล้างแปลงก็ได้ฉีดล้างต้นก็ได้ทาบริเวณที่เป็นแผลก็ได้นะคะอันนี้นะคะน้องโฟราดไปประมาณสิบวันอย่างที่เห็นเลยก็คือเอ่อยอดมันจะมาเหมือนหางปลาทูนะคะทุกคนผ่านไปสิบวันเนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นยอดหางปลาทูแทงออกมาแล้วแสดงว่ารากของเขาเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะอันนี้นะคะผ่านไปประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะคะก็จะเป็นหางดาบมาแล้วนะคะเราจะต้องรักษายอดตัวนี้ไว้ให้ได้นะคะต้นนี้คือต้นเดียวกันทุกคนสามารถกรอไปดูตั้งแต่ที่น้องโฟพูดมาได้เลยนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นต้นปัจจุบันนะคะซึ่งน้องโฟเนี่ยจะใช้ไปประมาณสองรอบนะคะในการราดโคนนะคะพอยอดแทงออกมาแล้วนะคะน้องโฟก็จะมาเติมอาหารใส่ปุ๋ยให้อาหารเขานะคะแล้วก็มันก็จะทำยอดต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะส่วนไซโคลนกับเกษตรสวยเนี่ยก็เก็บเอาไว้ใช้สำหรับต้นไม่ป่วยนะคะต้นไหนไม่ป่วยก็ไม่ต้องไปใช้นะคะเปลืองเงินค่ะ